สวัสดีครับ ครัวไม่ไปไหนวันนี้นะครับ เป็นข้าวแครอทหมูหรือข้าวแกงกะหรี่หมูนะครับ ก็ทำเองนะครับ ไม่สีสัน บ้า น่าทานครับ น่าทาน อ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่พอเดี๋ยวมาเติม เอาละครับ เรามาลองชิมกันดูนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนผสมของผมก็มีเนื้อหมูนะครับ แครอท หอมหัวใหญ่นะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ต้มไป แล้วก็ผัดไปก่อน แล้วก็ได้ที่แล้วก็ใส่แกงกะหรี่ก้อนนะครับ แล้วก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ รสชาติดีมาก